คลิปนี้พามาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกแล้วสำหรับคันนี้เป็น Revo 2.4 ตัว Mid นะครับคันนี้ได้มาเป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แม็ก two-tone ปัดเงา 18 นิ้วหล่อๆแบบนี้เลยคันนี้บอกเลยว่าราคาคุ้มแน่นอน ภายในเนี่ยเขาจะได้มาเป็นตัวเบาะผ้าเดินด้วยตะเข็บขาวแบบนี้ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้มีจอ touch screen กล้องมองหลังครบแล้ว ปี 2021 นะคันนี้เลขไมล์อยู่ 140,000 โล รถหน่วยงานปลดระวางมานะครับน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขยับ เดี๋ยวล้างสปาเก็บงานให้คันนี้เพิ่งแลกรับนะครับเพิ่งมาจอดสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโฉมนี้อยู่นะครับตัวนี้อยู่นะครับสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ2ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องท็อปรถกระบะมือ2นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้อยู่ซอยสุวินทวงศ์นะครับ1/1มีนบุรีกรุงเทพนะครับวันนี้นะครับผมจัดกระบะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ให้พี่ๆรับชมกันเลยนะฮะสำหรับคันนี้เป็น Revo 2.4 ตัว Mid นะครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปสุดได้รถปี 2021 นะครับคันนี้เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับปี 2021 เลขไมล์อยู่ 140,000 โล เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับข้อดีของรถหน่วยงานต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถนะที่เขาเข้าศูนย์นะครับ maintenance ทุกหมื่นโล แล้วก็นะครับตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ แล้วก็รับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนคันนี้ราคาคุ้มแน่นอนนะครับรถเพิ่งเข้ามาต้องบอกงี้ก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะแต่ราคานะถ้าผมคาดเดานะก็จะ rate อยู่ประมาณ629ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะผมว่าน่าจะอยู่คร่าวๆประมาณนี้อันนี้คือผมคาดเดาไว้นะครับถ้า629เนี่ยก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 ตลอดอายุสัญญาเลยเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถแล้วก็โครงสร้าง body ตัวรถเนี่ยเป็นไงเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมกันนะสำหรับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสภาพแรกรับนะครับเป็นโฉมปี21เนี่ยเขาจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ LED ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ด้วยแล้วคันนี้ตัว Mid นะมีไฟตัดหมอกมาแล้วนะสำหรับงานทรงงานสีนะจะมีรอยพวกเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้แต่ของเรานะครับรับประกันเช่นเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้สำหรับเลขทะเบียนก็จะได้เป็นเลขทะเบียนนี้เลยนะครับ5258 สวยงามนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว Mid เนี่ยถ้าเป็นตัวยกสูงแบบนี้เขาจะได้มาเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับเป็นแม็กขนาด 18 นิ้วเลยรัดด้วยยางยางมิชลินนะขออภัยเป็นยางมิชลินเลยปี 2024 นะครับก็เจ้าของเก่าเนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะแล้วดูสภาพดอกยางนะครับ นี่ต้องบอกกันเลยว่าชุดนี้นะน่าจะเป็นหมื่นนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆดอกเต็มๆนะครับเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะคันนี้ก็คุ้มแน่นอนเดี๋ยวผมจะรีบลงราคาไว้ใต้คลิปนะครับใครที่สนใจลองทักโทรเข้ามาสอบถามมันก่อนได้ราคาน่าจะมาพอดีนะถ้าผมลงคลิปนี้ไป นะฮะด้านกระจกข้างนะครับปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ในตัวจะได้มาเป็นสีโครเมียมเดี๋ยวล้างสปาขัดเคลือบสีให้ใหม่รอบคันนะฮะแล้วก็ในส่วนของมือเปิดได้มาเป็นสีโครเมียมเหมือนกันกระจกนะฮะแท้เดิมทุกบานนะตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะในส่วนของภายในเนี่ยถ้าเป็นโฉมเนี้ยปี21นะเขาจะได้เป็นถ้าเป็นตัว Mid เขาจะเป็นเบาะผ้าอยู่นะถ้าเป็นตัว G เนี่ยเขาจะ ขออภัยถ้าเป็นตัว High เขาจะเป็นเบาะหนังแล้วนะตัวนี้เป็นเบาะผ้าหรือใครอยากไปหุ้มหนังเพิ่มเติมก็ได้นะตัวเบาะก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นสภาพแรกรับมีการใช้งานตามปกตินะแต่เดี๋ยวเราก็ไปหนุนเพิ่มให้ใหม่ให้มันเป็นทรงเดิมนะครับแล้วก็ล้างซักเบาะให้ใหม่หมดถอดออกไปซักให้เลยนะในส่วนของด้านในให้ดูกันคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ 140,000 โลนะครับ45,000 โลนะครับรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับข้อดีบอกเลยว่าเอาไปใช้งานอีกได้อีกยาวๆราคาก็ดีด้วยนะในส่วนของพวงมาลัยเป็น multifunction ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยเขาและถ้าเป็นตัว Mid เนี่ยนะสำหรับตัวนี้ตัว Mid เขาจะเป็นหน้าจอแบบ touch screen สามารถ touch screen ได้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้ตามปกติแล้วก็จะมีในส่วนของกล้องหลังเดิมแท้จากโรงงานมาให้แล้วนะถ้าเป็นตัว Mid นะฮะด้านนี้นะครับตัวแอร์จะเป็นแบบ manual จะมีรูเสียบ power outlet มา2ตำแหน่งตรงนี้แล้วก็จะเป็น traction control โหมดกันล้อลื่นไถลที่วางแก้วน้ำตรงนี้2ใบได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโหมดการขับขี่ให้2โหมดไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Power นะฮะด้านตัวเบาะด้านฝั่งนี้นะผมบอกเลยว่ารถนะคันนี้ดูจากตัวเบาะได้เลยนะน่าจะเป็นรถที่ขับคนเดียวนะคนนั่งไม่ค่อยมีแล้วเบาะไม่มีทรุดนะฮะเบาะไม่ค่อยมีทรุดเลยใหม่เอี่ยมอยู่นะคันนี้นะฮะใครที่สนใจคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยรถหน่วยงานปลดระวางมามือเดียวด้านนี้ก็จะมีกล่องในส่วนของพวกกล่อง cool box เก็บความเย็นได้นะภาษีคันนี้68ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะเดี๋ยวเราดูแลให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ถ้ามันหมดเราก็ต่อให้นะพวกภาษีพรบอย่างเงี้ยแล้วก็คันนี้ติดตั้งกล้องหน้ามาแล้วติดตั้งในส่วนของกล้องหน้ามาแล้วแล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะมีพวก book service เอกสารอะไรอยู่ครบนะคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะผมก็รีบมาถ่ายรีวิวก่อนนะต้องบอกก่อนว่ารถนะฮะบางทีตัวแบบว่า top แบบนี้ยกสูงแบบนี้นะมาไวไปไวนะครับหลังคาเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยยันนะไฟส่องสว่างใช้งานได้ตามปกตินะฮะเดี๋ยวมาดูกันต่อโครงสร้างกันนะสำหรับโครงสร้างนี่นะครับตัวแก้มนะฮะเสา A นะครับแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิมๆไม่มีแกะไปทำสีนะคันนี้ก็เพิ่งแรกเข้านะฮะด้านนี้เหมือนกันเม็ดอาร์คผมรับประกันนะครับรถสวยโครงสร้างเกรด A นะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะฮะตรวจสอบพบเจอภายหลังนะว่าชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้อะไรเงี้ยทางเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะด้านนี้เราก็เดี๋ยวล้างซักให้ใหม่หมดนะขัดให้ใหม่หมดเอาไปแบบให้ใหม่เอาไปที่แบบพร้อมใช้เลยนะฮะกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับเรียบร้อยนะแล้วดูในส่วนของฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็จะมีนะเสา A จะมีน็อตตัวนี้นะไม่มีรอยขันเลยพวกน็อตพวกนี้นะน็อตประตูเสา B เนี่ยไม่มีรอยขันเลยบาร์โค้ดอยู่ครบนะฮะเดี๋ยวพาดูในส่วนของด้านหลังกันนะเดี๋ยวดูที่ประตูก่อนนี่นะแผงประตูเนี่ยเดิมๆจากโรงงาน sealer พวกนี้เดิมนะเล็บจิกเข้าได้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันด้านหลังฝั่งผู้โดยสารนะฝั่งผู้โดยสารเนี่ยก็ตัวเบาะนะครับเดี๋ยวเราซักให้นะถ้าสำหรับ ถ้าสำหรับเบาะผ้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบถ้ารอยน้ำหกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นคราบง่ายนะครับหรือใครจะไปหุ้มหนังเพิ่มเติมได้แต่เดี๋ยวเราซักสปาเก็บงานให้อยู่แล้วนะฮะตาปั๊มนี่เห็นไหมตาปั๊มโตโยต้าฝั่งนู้นอยู่ครบเลยคันนี้แล้วก็จะมีที่จับขึ้นด้านนี้ให้นะภายในกว้างนะเป็น4ประตูออโต้นะฮะไปได้ทั้งครอบครัวแล้วก็ขนของได้สบายๆเลยคันนี้นะราคาคุ้มแน่นอนเดี๋ยวผมรีบลงราคาไว้นะแล้วดูล้อแม็กนี่อันนี้เรายังไม่ได้ล้างเลยนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะครับพวกนี้ไม่มีรอยถลอกนะอันนี้คือรถจะมีคราบอะไรอยู่แล้วนะครับตามการใช้งานเรายังไม่ได้ล้างเดี๋ยวเราล้างแล้วก็พ่นพวกแบบกันสนิมตรงนี้ให้นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับตัวนี้นะเป็นช่วงล่างแบบ Superflex แล้วนะครับก็ทำให้การขับขี่เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับดีขึ้นกว่าตัวเก่านะครับก่อนโฉมหน้าเก่าเนี่ยก่อนโฉมหน้าใหม่เนี่ย ตัวนี้ขี่ดีนะฮะช่วงลงช่วงล่างเนี่ยดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ตัวนี้ไฟท้ายเป็นแบบ LED เลข3แบบนี้แล้วมีกล้องมองหลังไฟเบรกดวงที่3นะแล้วก็ในส่วนของแม็กไลเนอร์มาดูกันแม็กไลเนอร์ตัวนี้โอ้โหบอกเลยว่าสภาพดีนะไม่ได้แบบบรรทุกหนักมาแล้วก็โครงสร้างอะไรทุกอย่างเนี่ยเดิมๆแม็กไลเนอร์ไม่ได้มีแบบรอยแตกหักนะแล้วก็ด้านนี้ฝาท้ายครับดูนะฝาท้ายเดิมๆเม็ดอาร์คทุกอย่างครบชัดเจนซีลพวกนี้ก็ยังเดิมๆนะตัวนี้ไม่เคยทำสีมาเลยนะลูกกระบะด้านท้ายตัวนี้สีเดิมนะไม่ได้ทำสีมาฝาท้ายเนี่ยให้ดูกันน็อตนะครับด้านในอย่างเงี้ยไม่มีแกะไม่มีถอดเลยน็อตใสๆเดิมๆนะฮะไฟท้ายหรือว่าจะเป็นลูกกระบะเนี่ยเม็ดอาร์คเห็นครบชัดเจนแบบนี้นะผมรีวิวนะครับให้พี่ๆดูแบบละเอียดเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้เพราะบางคนนะต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้านะอยู่ต่างจังหวัดเยอะนะครับแต่ถ้าสนใจเนี่ยดูคลิปนี้จบนะพี่ๆตัดสินใจได้แน่นอนนะในส่วนของเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูแต่พวกรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราขัดสีให้ออกนะตัวเนี้ยขัดออกนะขัดเคลือบสีก็ออกเลยนะเป็นรอยขูดขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับนะไม่ต้องทำสีใหม่นะครับแต่ทำสีเป็นบางชิ้นนะแต่ผมรับประกันนะโครงสร้างเดิมคันนี้เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะเสา A นะครับตัวแก้มยังเดิมนะดูได้นะครับไม่มีรอยถอดรอยแกะรอยขยับเลยนะด้านบนเหมือนกันเม็ดอาร์คนะครับโครงสร้างทุกอย่าง นะฮะเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะเดี๋ยวพาดูด้านในส่วนของนี่เสา B ต่อนะหัวน็อตสวยใสนะครับไม่มีรอยแกะรอยขยับนะหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะพวกเนี้ยนะครับให้ดูเม็ดอาร์คได้หมดนะครับใครที่สนใจอยากเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับอยู่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะฮะแผงประตูเนี่ยนะครับผู้ชมเดิมๆเลยนะครับรีวิวให้ดูแบบละเอียดนะครับบอกเลยว่าแรกเข้าเนี่ยก็สวยนะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่เพิ่งมาจอดเมื่อกี้เลยยังสวยนะเดี๋ยวนะตัวพวกเนี้ยถ้าขัดไม่ออกตรงนี้น่าจะขัดไม่ออกเดี๋ยวเก็บสีให้นะเดี๋ยวเก็บสีให้เลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะพวกรอยเนี่ยตรงเนี้ยเก็บสีให้นะไม่ได้ชนหนักมานะครับถ้าชนหนักมาการชนเนี่ยไม่ใช่แบบนี้แน่นอนนะเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมในส่วนของตัวคันหน้าดีกว่าแล้วก็พวกโครงสร้างด้านหน้าว่าเป็นยังไงคันนี้รับประกันน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับแน่นอนนะสำหรับคันนี้ พามารับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะให้ดูก่อนนะนี่เครื่องยนต์ก็สภาพกิ๊บๆเลยนะโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆเครื่องยนต์นะไม่ได้มีแบบน้ำมันเครื่องไหลเยอะประกงประเก็นไม่ได้มีแลบนะคันนี้เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดเก็บงานให้นะต้องบอกก่อนเลยว่าของเราจะมีทีมช่างที่เขาเก็บงานปรับสภาพให้นะครับนะสวยใหม่เหมือนป้ายแดงแน่นอนคันนี้นะครับทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะทุกซอกทุกมุมอะไรพวกนี้นะฮะแล้วดูในส่วนของโครงสร้างก่อนนะครับไฟหน้าเดิมแท้นะครับไม่มีแกะฝั่งนี้ก็จะเป็นตาปั๊มตัว R คานหน้าเดิมครับไม่ได้มีการทำสีหรือพ่นสีใหม่ใดๆกระจังด้านหน้ายังเดิมแท้นะไม่ได้มีถอดนะตัวนี้อาจจะหมุดอาจจะหลุดนะเดี๋ยวเราดูแลให้หมุดหลุดไปตัวหนึ่งนะตัวนี้หมุดนะเดี๋ยวเราเอามาใส่แก้ไขให้นะฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้ตาปั๊มตัว L นะครับไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานแบตเตอรี่หรือว่าในส่วนของพวกน้ำมันเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเราดูแลให้นะน้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนให้อยู่แล้วแบตเตอรี่เดี๋ยวเราเช็คค่า CCA ให้ถ้ามันต่ำถ้าหรือว่ามันเป็นลูกเก่านะเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วดูนะแผ่นเพจนะครับคันนี้เพจเดิมนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังเดิมๆจากโรงงานปี 2021 นะคันนี้ผลิตปี 21.21 นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยซุ้มล้ออะไรพวกนี้นะครับไม่ได้มีการทำสีมาเลยนะสายไฟไม่มีรอยหนูแทะนะหัวน็อตด้านบนมาดูกันนะครับหัวน็อตฝากระโปรงแบบนี้นะฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับไม่มีรอยแกะไปทำสีหรือว่าเปลี่ยนฝากระโปรงใหม่ใดๆแล้วมาดูฝั่งนี้กันนะครับผมโฟกัสให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะรับประกันคันนี้น็อตเดิมๆไม่มีขยับเลยแล้วก็ได้เป็นตัวมิดด้วยนะตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบระบบเบรก ABS มีให้ครบเลยคันนี้นะหม้อกงหม้อกรองนะดูแลให้นะครับเดี๋ยวเราให้ช่างตรวจเช็คให้ใหม่นะคันนี้แล้วก็แผ่นกันความร้อนเนี่ยนะครับไม่ได้มีฉีกขาดหรือตกท้องช้างเหลือทำความสะอาดให้ก็สวยแล้วนะครับแล้วก็ด้านบนตรงเนี้ย สติ๊กเกอร์ข้อคำเตือนเม็ดไอในส่วนของสติ๊กเกอร์เหรียญบาทเนี่ยอยู่ครบเลยนะดูจากรูนะครับรูกลมคมแบบนี้เลยนะถ้าแบบรูบิดเบี้ยวไม่กลมแบบเนี้ยนะอาจจะโดนมาโดนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือเดิมจากโรงงานเลยนะครับสวยนะคันนี้กับ Revo 2.4 ตัวมิดนะคันนี้ได้รถปี 21 เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วเลขไมล์แค่ 140,000 โลนะครับก็ถือว่าเป็นรถหน่วยงานที่ยังไม่ได้ใช้งานหนักจนเกินไปเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้แล้วเราก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้มีบริการตรวจรถให้ 215 จุดจากบริษัทกลางนะไม่ต้องห่วงซื้อไป ว่าตรวจสอบพบเจอภายหลังนะว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำทางเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคันนี้เดี๋ยวผมรีบลงราคาให้เลยนะครับไว้ที่ด้านล่างนะฮะใครที่สนใจอยากสอบถามราคาก่อนก็ได้นะครับโทรมาหาผมได้เลยนะถ้าผมลงคลิปนี้ไปราคาอาจจะมาแล้วนะครับพอรถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยผมก็รีบมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆรับชมก่อนใครนะครับก่อนที่มันจะติดจองนะบางทีต้องบอกก่อนเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่บางทีแป๊บเดียวติดจองแล้วนะครับมาไวไปไวแน่นอนนะสำหรับคันนี้กับ Revo ตัวมิดนะตัวรองท็อปปี 2021 นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อหาผมได้เลย 0622690550 นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับใครที่กำลังมองหากระบะไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง4ประตูออโต้ปีใหม่ๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะถ้าผ่อนเนี่ยอยู่ประมาณ 11,000 จบนะคันนี้ถ้าอยู่ราว rate ประมาณ 600,000 นิดๆ 600,000 กลางๆอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจราคาเดี๋ยวผมจะรีบลงไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตกระบะสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ